คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาแล้วผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต๋อยหมดตูดวันนี้กับบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะครับผมเอามากับทุน สามหมื่น เดะๆเลยนะ สามพัน ลงไปก่อน โอ้โหได้กลับมาแล้วผม เริ่มไปเลยจะไม่เสียเวลานะโอ้โหเข้ามากระแทงแดงเลยว่ะผมนี่ เมฟจริงๆ น้ำเงินต่อไปน้ำเงินต่อไปนะผมอืมต้องเข้าแล้วนะผมว่า ไม่งั้นแดงก็เข้านะไม่งั้นแดงก็เข้าไม่งั้นน้ำเงินก็แดงนั่นแหละมีสองมีสองสีเฮ้ยสามสีดิน้ำเสมออีกนะแต่เสมอก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยฮิตลงเท่าไหร่ มา ลุยรัวๆ ไปครับผม โอ้โห โอ้โห ทำไมแต้มมันช่างน้อยงั้นนะโอ้โหห้าแต้มไปทั้งหกแต้มครับผม เรียบร้อยไปดิวะ แดงมาว่ะ แดงไหลก็เอามา แดงไหลก็เอาครับผม แดงอาจจะไหลขึ้นมานะครับผมสลับกับน้ำเงินนะสามรอบแล้วก็เสมอตัดลงแล้วก็น้ำเงินไปอีกสี่ นี่อ่านไว้หมดแล้วเพื่อนผมบอกแล้วนะอ่านไว้หมดแล้ว จริงๆไอ้ต่อยไม่เคยโกหกใครเป็นไง เจ๊ง เจ๊งคิดอย่างนี้เจ๊งเฮ้ยจะเจ๊งไงเพื่อนมาก่อนเฮ้ยคูณสี่ว่ะคิดอย่างนี้เจ๊งได้ไงโอ้โห คิดอย่างนี้จะเจ๊งได้ไงครับผมหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทว่ะ เฮ้ย แล้วก็เสมอไหม เสมอผม ลงไปแค่ร้อยยี่สิบห้าแล้วกัน อันนี้ไม้นี้ไม่มั่นใจนะผมลงน้ำเงินไปก่อน มันไม่น่าไหลต่อนะ หรือถ้าออกแดงก็ วิ่งไปเลยก็เสียนี่ไปแต่เสียแค่เก้าร้อยบาทนะผมรวมๆคือเก้าร้อยบาทนะ เออ อืม ปัดมา โหลดอะไรนักหนาโหลดอะไรนักหนา โอ้ย บอดครับผม บอดได้ไงโอ้โหแปดเข้าว่ะเฮ้ยลงไปเก้าร้อยได้มาพันสองห้าสิบก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะถือว่าคุ้มเสี่ยงได้อยู่โอเคโอเคเรากลับมาเล่นที่สองพันห้าเหมือนเดิมดีกว่า น้ำเงินน่าจะไปต่อนะผมน้ำเงินดีกว่ามา ลุยๆครับผมลุยๆ เอามาแค่สามหมื่นนะตอนนี้ขึ้นมาสามหมื่นห้าละสามหมื่นห้าสามโอ้สามหมื่นห้าหกร้อย ไปเลยดีกว่า จะไปรออะไรล่ะครับผม สามใบนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสามใบว่าไงโอ้ยเฮ้ย เอ เค เหมือนกันเลยว่ะเจ็ดแปดเรียบร้อยผมโอ้ย หกแต้มมาแปดแต้มนะผมผมได้นะเรียบร้อยไหลยาวอ่ะน้ำเงินไหลเชี่ยวนะผม สองพันห้าไปอีกรอบ เราไม่ค่อยแบบเอ้ยอย่าไปทุ่มความมั่นใจไปที่ไม้เดียวนะผมค่อยๆเล่นนะครับผมไม่ว่าทุนจะสูงแค่ไหนนะนี่เตือนสติไอ้ต่อยเตือนสติแต่เสียไม่รู้เท่าไหร่ เสียไม่ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่มา ลุยกันก่อน เปิดมาครับผมสี่ใบว่ะ เอาเรื่อง สี่ใบนี้เอาเรื่องไหมสี่ใบนี้เอาเรื่องไหมสิบแปดว่ะเฮ้ยปอกเก้าเรียบร้อยผมเรียบร้อยบอดไปสิวะไอ้น้อง ไหลมานะผมไหลเนียนๆเข้ามานะเหมือนที่ผมคิดไว้เลยเหมือนที่ผมคิดไว้เลย <laughs> ดีนะจะมีบาง อี พี ที่คิดถูกนะอืมคิดงี้สิไม่เจ๊งว่ะอ่ะ ได้มาละสี่ สามสองหนึ่งไหม มา เจ๊แกสะบัดคอนะเริ่มหงุดหงิดเริ่มหงุดหงิด เริ่มหงิดแล้วนะมึงกินกูไปเยอะแล้วนะเริ่มหงิดแล้ว มา ไม่แน่ว่ะเพื่อนมันอาจจะไม่แบบ ถ้าเป๊ะๆนี่ จะมั่นใจไหมจะมั่นใจไหมโอ้โหบอร์ดเข้าอ่ะเฮ้ย โอ้โหเคมาเรียบร้อยผมไม่ได้ไปต่อนะไม่เหมือนที่คิดไว้นะผมแต่ก็ฟาดกำไรไปเยอะอยู่นะ โอเคแค่พลาดแค่ตัวสุดท้ายแล้วผม หืม เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องแดงไปต่อเหรออันนี้สเต็ปไหนเนี่ยแดงต่อแล้วก็ได้มา แดงต่อสองพันห้านะ เออ ตามตามเข้าไป ไม่มั่นใจก็ตามตามเข้าไปนะแต่บางทีนี่ผมบอกไว้เลยนะไอ้พวกที่เงินเยอะๆนี่ก็ไม่ใช่เข้าเสมอไปนะ เออ มา สามใบนะ สามใบแปดมา ฝรั่งมานี่จบเลยนะโอ้โหหกมาอยู่หกมาอยู่ เอาว่ะเก้าเรียบร้อยผมตามกันได้อยู่ยังถือว่าโอเค ยังถือว่ารู้เรื่องอยู่นะผมไปอีกรอบไหม ลองตามสักอีกรอบอ่ะ ขึ้นมาละโอ้ยคนแทบไม่ลงฝั่งน้ำเงินเลยเนี่ย ลงแต่แดงนะ มา ลุย แต่ขอคูณเน้นๆอ่ะขอคูณแบบนอนเนาะนอนเนาะได้ไหม ขอคูณแบบนอนเนาะหน่อยเอ้ย มา กี่ใบเอ่ยโอ้โหสี่ใบ เมื่อแล้ว รอบแรกมันก็เปิดสี่ใบไม่เข้าเลยครับผมเฮ้ยเก้าสามเรียบร้อยครับผมสิบอร์ดเหมือนกัน โอ้โหห้าแต้มนะไปต่อเฮ้ย ติดคูณสามว่ะเรียบร้อย เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะ เฮ้ยจากสามหมื่นอ่ะเพื่อนตอนนี้ได้กำไรหมื่นแปดแล้วนะ คือว่าแดงจะขึ้นไปต่อไหม มาน้ำเงินดีกว่าตบน้ำเงินลงดีกว่านะน้ำเงินน่าจะลงนะโอ้มันน่าจะสุดเพดานของมันแล้วนะครับผม โอ้แต่ทรงโคตรสวยแดงแล้วก็คูณแล้วก็น้ำเงินแล้วก็แดงแล้วก็คูณ ทรงสวยมากทรงสวยมาก แต่ทรงนี้จะได้หรือเปล่าแต่ทรงนี้จะได้หรือเปล่าเจ็ดเข้ามาครับผมอ้าวฝรั่งเข้ายังดีหน่อยเฮ้ย สิบเข้าโอ้โหเรียบร้อยบอร์ดไปเพื่อน เจ็ดแต้มมาแล้วผมสวยๆงามๆเลยนะเจ็ด อืม แล้วเอาไงต่อเนี่ยเนี่ย น้ำเงินละกันลองไหลนะมันอาจจะไหลขึ้นสามลงสามขึ้นใส่ลงเออ ขึ้นขึ้นสามลงสาม มา หลากหลายเทคนิคให้เราเลือกเล่นนะครับผมติดตามกันยาวๆนะผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะบางเทคนิคอาจจะไม่ถูกใจใครแล้วผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เออ มาลุยกันก่อนแล้วกันกล้อง หนึ่งศูนย์จังวะมา สองแต้มโอ้ยแปดแต้มเรียบร้อยผมไม่ได้ไปต่อนะกลายเป็น ไหลไปอย่างนั้นแทนนะ น้ำเงินเหมือนเดิมนะผมน้ำเงินเหมือนเดิมดีกว่า สองพันห้าว่ะ บางทีเราอาจจะคิดผิดนะครับผมแต่ใจอย่าท้อแล้วกัน แต่คิดก่อนลงนะคิดก่อนลงอาจจะเป็นแบบตกลงมาเป็นเล่นหกร้อยยี่สิบห้าบาทก็ได้ร้อยยี่สิบห้าบาทก็ได้แล้วแต่แล้วผมแล้วแต่ว่าทรัพย์กำลังท่านจะไหวเท่าไหร่นะเออ กับบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลย ไปลุยรอบนี้จะได้ไหม โอ้โหห้าว่ะเรียบร้อยผมไม่ได้ไม่ได้ดิ้นนะไม่ได้ดิ้นเลยนะ น้ำเงินต่อไหมผมว่าน้ำเงินต่อไหม นี่ไงเล่นได้ก็ต้องมีเสียเป็นไง เอาไงวะ น้ำเงินต่อไหมวะ น้ำเงินดีวะ เออ มันขึ้นไปสองตัวเท่านั้นแหละผมว่า มันไม่น่าขึ้นไปสามตัวหรอก ลุยรัวๆดีวะเพื่อนเออ โอ้ยมั่นใจพาชัยชนะได้เสมอ สี่ใบวะสี่ใบ คูณสามสามใบคูณห้าใบหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยผม คูณสามนะ โอ้โหค่อยคุ้มกับที่เสียไปหน่อยได้เมื่ออีกหมื่นหนึ่งนะผมห้าหมื่นเอ็ดสามร้อยห้าสิบ โอ้โหลงถูกล็อกยังไงก็ได้วะเพื่อนลงถูกล็อกยังไงก็ได้นะสองห้าไปอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้แตกกระจายว่ะเอาเข้ามาสามหมื่น อืม คิดงี้สิไม่เจ๊งเป็นไงคิดงี้สิไม่เจ๊ง มา ลุยนะผมลุย ลุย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  โอ้โห ของหยาบอะไรอย่างงี้ห้าใบครับผมห้าใบของหยาบแล้ว ขอห้าใบนี่ของโอ้โหเจ็ดว่ะ เอ็ดเข้าอ่ะเพื่อนโอ้โหเอ็ดมาสองใบครับผม เรียบร้อยนะไม่เข้านะ เออไม่เข้า สลับแดงเลยอย่างเงี้ยสลับแดงเลยถ้าไม่เข้าไม่สลับแดงเลยนะ อืมในขึ้นขึ้นสองลงสอง แล้วก็ลงไปหนึ่ง รอบหนึ่งนะครับผม เอ้ยมา หนึ่งศูนย์ได้หรือเปล่านะผม อ่าขอหน่อยเถอะลงเท่าๆกันเลยเนี่ย แสนเก้ากับแสนสองแสนห้าก็ ใกล้ๆเคียงนะไม่ถึงกับเท่าแต่ใกล้ๆเคียง เป็นไงหกแต้มเอ้ยเอ้ยอะไรสิบโอเคเรียบร้อยครับผมไม่ได้ไปต่อแล้วนะ ไอ้ต่อยไม่คิดวืดว่ะ ไอ้ต่อยไม่คิดวืดว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยเพื่อน น้ำเงินแล้วกันต่อน้ำเงินไป ถ้าแดงมานี่ก็เซ็งเลยนะ ถ้าแดงมานี่ก็เซ็งเลยนะ เฮ้ยมาหรือเปล่าหนึ่งศูนย์มา โอ้สูสีว่ะสี่สิบแปดต่อเจ็ด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะดูนี่ดูเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อาจจะดูง่ายกว่านิดนึง เอ้ย แม่มาก่อน สามกันเหรอโอ้โหเอ็ดมาเปิดมาโอ้โหสี่สี่สามเป็นเจ็ดแล้วนะ เอาทิ้งไปเพื่อนเอาทิ้งไปขอสวยๆเจ็ดแปดเรียบร้อยผมโอ้โห เขาเจ็ดมา มีเอ็ดรองรับนะผมเอ็ดเท่ากับหนึ่งแต้มนะ เรียบร้อยว่ะ โอ้ อี พี นี้โคตรสนุก แต่ไม่รอเล่นละอ่ะปล่อยมันดีกว่างั้นขอฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ขอสำหรับนี้ ไปเท่านี้ละเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมีเทคนิคไหนที่ล้ำแบบล้ำๆมาเสนอได้นะ เดี๋ยวต่อยจะลองให้ดูเองสำหรับวันนี้ไปเท่านี้ละครับผม สวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ